Thailand versus Estonia.
อ่ะพักดื่มน้ำกันไปแล้วนะ ครับมามันกันตอนเด็ดมวยเดือดครับ
Let's all welcome Marie Ruumet from Estonia.
คราวนี้มาดูหญิงสาวต่อยมวยกันบ้างครับ พิกัดห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม นี่ต้องย้ำเรียนกันอีกครั้งนะครับไม่ใช่เวทีนางงามนะครับเวทีมวยครับ สาวจากเอสโตเนียครับ นี่คือมารีรูเมต สวยด้วยเก่งด้วยครับ แม่ครบเครื่องเลยทีเดียวสำหรับสาวรายนี้
และตอนนี้ครับขอต้อนรับลมมณีวอสันใต้จากประเทศไทย
ชมหน้าของรมณีวอสันใต้ครับสาวจากจังหวัดสระบุรี อ่ะเดี๋ยวดูครับคนนี้ครบเครื่องครับเรียกว่าสาวหล่อครับ
และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วนะครับถึงแม้ว่านี่จะเป็นมวยหญิงนะครับแต่ดีกรีความเดือดไม่แพ้มวยชายแน่นอนนะครับ Introducing first from the blue corner at twenty years of age with a fight record of twenty-two fights, sixteen wins and six losses
มาดูสาวหน้าหวานจากเอส โตเนียครับ ต้องถือว่าเป็นมวยเก่งอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว
คนนี้นะครับเป็นขวัญใจแฟนมวยหน้าตาน่ารักแต่โหดเหลือเกินนะครับเข่าหนักศอกคมแข้งอันตราย
วัยยี่สิบปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร
Representing Estonia, Marie Ruumet
มารีรูเมต ในทีมงานของ The Bear Fight Club
และสำหรับนักชกในมุมแดงของเราครับอายุ สามสิบ ปี ชกมาแล้ว ยี่สิบห้า ครั้งชนะมา สิบเจ็ด แพ้มา แปด ครั้งนะครับ เป็นคนนี้นะครับเป็นสาวสายบู๊ดุดัน แข้งหนักศอกก็ไม่ธรรมดา ฟิตซ้อมมาเต็มที่จากสระบุรีประเทศไทยลมมณีวอสันใต้
ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับรมณีวสันใต้ครับสาวจากสระบุรี
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีได้แก่คุณปิตินัทน้อยเจริญครับ
สามสิบกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หน้าที่ของอาจารย์ปิตินัทน้อยเจริญ
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาชกตามกติกาโชคดีเริ่ม
สาวสวยกับสาวหล่อครับดูสัดส่วนกันนิดนึงครับห่างกันสิบปีครับ ส่วนสูงต่างกันสองเซนติเมตรลงตัวที่ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม มาคู่แรกไปลังกายกสองครับเดี๋ยวดูคู่นี้ครับ มีทั้งเลือดมีทั้งหงายท้อง นี่คือเด็ดมวยเดือดครับกับช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ด เราเจอกันครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
แม่ดูการกาดมวยของมารีรูเมตครับไม่ธรรมดาครับยกกาดซ้ายสูงๆครับมาแบบสไตล์มวยไทย
ทำมวยให้เป็นกีฬามากขึ้นนะครับ
เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาครับ นักสู้สาวจากเอสโตเนีย โอ้โหบัดแยบซ้าย โอ้เข้าผิดจังหวะนี้โดนเลยครับลมณี อาจจะยังจับจังหวะไม่ถูกครับ อ่าต้องค่อยๆครับค่อยๆดูไปเรื่อยๆลมมณี แต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับโอ้โหบุกหนักเลยครับมารีรูเมต
มีซ้ายแย่มีซ้ายถีบนะครับทางด้านของมารีรูเมต
อาศัยความคล่องแคล่วว่องไวครับ ทางด้านลมมณี ค่อยๆเดินเปิดเกมไปครับมารี โอ้โหหักบิดล้มลงไป ไม่มีผลต่อรูปการให้คะแนนนะครับ แข้งซ้าย
แม่ยังเจาะไม่เข้าครับ นี่จากเอสโตเนียถือว่าระบบการป้องกันแม่ดีเลยนะครับมารีรูเมต อ่าครับอยู่ที่ลมมณีแล้วครับอย่าถอยเยอะครับ ต้องชิงออกก่อนครับจังหวะฝีมือนั้นเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่าลูกเสียดสีนี่แหละครับ
เป็นประเภทเกาะติดคิดตังเหมือนกันครับมารีรูเมต อ่ะซ้ายยังออกไม่ถนัดครับ เริ่มช่วงแรกวงในเลยครับมารีรูเมต โอ้โหเบียดเสียดสีกันไปต้องดูเลยครับใครจะยุบก่อนกัน โอ้โหเปิดเกมบุกดีจริงๆครับมารีรูเมต
ต้องชิงทำก่อนบ้างครับลมมณีครับ ยังใจเย็นอยู่นะครับยกต้นๆอ่าครับเดี๋ยวดูครับ จะโชว์สายพริ้ว มารีรูเมตนี่ไม่สนนะครับขยับเดินเจ็บจับแม่ดันลงไปแล้ว
อาจจะชกด้วยลำบากนะครับวันนี้ลมมณี ต้องค่อยๆแก้เกมครับบนเวที อ้าวเจอหมัดครับลูกนี้ทิ้งตัวล้มลงไปก่อน เดินตัดเวทีเก่งจริงๆครับมารีรูเมต จิ้มหมัดขวาโอ้โห มาส่งหน้าบ้านครับ หมดยกแรก โอ้วันนี้โจทย์ใหญ่เลยครับสำหรับลมมณีวอสันใต้ ดูภาพช้าครับ ได้แข้งขวาแข้งหนึ่ง ลูกนี้สวยครับดึงจังหวะ
นี่ครับจังหวะสาดแข้งสวยๆเจอซ้ายตบแล้วขวาเติมครับกำปั้นของมารีโรเมต อ่ะลุยกันต่อครับยกสอง
น่าจะใส่กันเต็มพิกัดแล้วครับยกนี้ โอ้โหเครื่องติดเร็วครับมารีรูเมตครับ ชวนลมมณีทะเลาะอ่ะเกาะมาได้ตี
ต้องเปิดเกมบ้างครับโรมานีถอยหลังเยอะเกินไปครับนี่ครับ คู่ต่อสู้ได้ใจนะครับเดินออกชิงทำก่อนนี้น่าจะดีกว่านี้ครับ
แล้วถอยหลังออกอาวุธนี้อาวุธแหม่มันค่อนข้างจะเบาแล้วครับ ต้องสู้ต้องลุยบ้าง
โอ้มารีรูเมตนี่ก็ยกการ์ดสูงๆครับดูครับ
แม่น่าจะไล่รอบเวทีแล้วเลยครับตอนนี้ โอ้โหมีเลือดกำเดามาแล้วครับมารีลูเมต เจอหมัดของโรมานีเข้าไป แต่ดูครับแหมเลือดยิ่งไหลเธอยิ่งเดิน
ไม่มีตกใจนะครับ ซ้อมอย่างไรไปอย่างนั้นเลยครับ สังเกตจะตีกันไม่เจ็บตีกันกว่าจะแต่งตัวช้านี่กรรมการแยกทันทีนะครับ ถามว่าตีได้ไหมตีได้ครับแต่ว่าต้องตีให้เจ็บครับนี่ครับ
ไม่ปล่อยให้กอดกันนานนะครับที่นี่ โอ้โหงัดศอกสวยครับโรมานี แม่แต่ดูแล้วลูกขยันนี้มารีรูเมตนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าโรมานีก็ได้ลูกจังหวะสองแล้วครับลูกฉาบฉวย แม่วันนี้มาต่อยทรงนี้เลยครับ โรมานี เอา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 ยังไงครับ
อ้าวนี่แหละครับนี่แหละครับ ลูกเพียรลูกพยายามลูกประทะนี่แหละครับ
โอ้โหเจอเข่าไปนี่เริ่มจะมีตัวแข็งแล้วครับ เดินหน้าเข้าไปครับเหมือนเดิมครับ
โอ้ยตั้งศอกเข้าไปด้วยครับทางด้านของมารีโรเมต พยายามหักศอกซ้ายหน้าครับโรมานี เอาครับพันเป็นตำลึงแล้วครับทางด้านของมารีโรเมต ไม่พันธรรมดาครับมีศอกงัดมีเข่ากระทุ้งเข้าไปด้วย
โอ้โหวันนี้ใช้แรงเยอะจริงๆครับมารีรูเมตนี่ถ้าฟิตซ้อมไม่ดีนี่น่าจะหมดเลยครับ
ดูการมวยครับยืดซ้ายหน้านำไปเลยครับ
เจอศอกดักอีกแล้ว
เป็น หัวธงเรือรบเสียบไปเรื่อยเอา
แต่ถ้าโรมานีขาตายเมื่อไหร่นี่ก็ลำบากแล้วครับโอ้โหลูกนี้เตะเข้าหน้าครับ
โอ้ยนี่แหละครับ ถอยเยอะเกินไปครับแม่นั่นครับมาเป็นชุดแล้วครับโอ้ย รำหมัดรำศอกใส่ครับปลายปลายล้มแทบจับแล้วครับ ลมมณีลมจับซะแล้ว
แม่ปลายยกโดนตลอดนะครับโรมานีวอสันใต้ ชมภาพช้าครับ
อย่างว่าครับมวยเข่าก็ต้องลงทุนแบบนี้นะครับ ต้นน้ำก็ยังดันศอกโดนแข้งนะครับแต่ว่าปลายปลายครับ เหมือนพาพายุเข้าครับพายุเข่า นี่ครับมีทั้งงัดมีทั้งเสียบหายใจไม่ทันครับดึงไม่พ้นนี่ครับเมาเลยครับลูกนี้ จังหวะขวาห้อยขวาตกพอดีซ้ายมาเต็มโหนกแก้มเลยครับ
แหม่ฟันศอกไม่โดนครับนี่มาได้ช่วงปลายยกเลยครับโอ้โหยืนนิ่งครับ แหม่ก็มันเหลือเกินนะครับสองยกที่ผ่านมา ยกสุดท้ายครับกับเด็ดมวยเดือดครับ ในรูปแบบของใส่เต็มพิกัด
โอ้โหดูเปรี้ยไปเลยครับลมมณี ยังเดินไม่หยุดครับมารีรูเมต อ่าครับ ไม่เดินไม่ได้นะครับโรมานี นี่ครับ โอ้โหดูเขาฉายเป็นชุดนะครับเวลาออก นี่ครับเฉพาะซ้ายกระแทกนี่เข้าไป เข้าสามเหลี่ยมอีกแล้ว
แต่ต้องกอดต้องรัดให้แน่นเลยครับโรมานีจังหวะนี้ ขยับไปบ้างโรมานีอ่ะยกนี้ครับเริ่มจะเปิดเกมเดิน
ไม่เดินไม่ได้แล้วครับไม่เดินไม่ได้ครับแต่ว่าเดินเข้าไปเด็ดโดนสวนครับโอ้โห
นี่ครับ โอ้โห
เด้งเชือกมาเจอเข่าอีกแรงนึงครับ
กลับไปไม่ต้องกินข้าวเลยแล้วครับทานข้าวน่าจะจุกแล้วครับวันนี้ เดินเหมือนเดิมครับ มารีรูเมต ไต่ตัดล่าง แหมวันนี้ดูเหมือนว่าจะออกอาวุธน้อยไปนิดนึงครับลมมณีวอสันใต้ เข้ามาใกล้ๆครับโอ้โหทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับสาวเอสโตเนียรายนี้ ดูครับโอ้โหพันเป็นตำลึงเลย
ใจสู้เดินหน้าตลอดนะครับ นี่ครับพอได้โอกาสก็มาเล่นฝีมือบ้างครับ ถือว่าต่อยถูกทรงครับมารีโรเมต
ขยับไปใกล้ๆโอ้งัดศอกครับมีศอกมาแล้ว อืมขาตายนี่ลำบากแล้วละครับโรมานี
โอ้โห
เริ่มจะเอียงข้างแล้วครับ
หิ้วตีเลยครับ ภาษามวยเขาเรียกว่าหิ้วตีครับแบบนี้ครับ แม่ฝีมือดีแต่ว่าแม่เรี่ยวแรงอาจจะไม่มีนะครับดูครับ
แต่ก็อย่างว่าครับถ้าฟิตซ้อมดีขนาดไหนนี่เจอมารีรูเมตเดินเข้าหาแบบนี้นี่มันก็หมดแล้วครับ
โดน
เดินไม่อยู่จริงๆครับสาวเอสโตเนีย อ่ามีศอกดักครับ ขวาคอจะกระชากมาตีดูโหดจริงๆครับ
สาวเอสโตเนียตีเข่าคนไทยครับเหลือเชื่อครับ แล้วดูยกกาดสูงๆครับไม่ประมาทนะครับถ้ายกกาด มาเป็นเบสิกเลยครับต่อยง่ายๆเลยครับตอนนี้ กระแทกกระแทกเสียบกระแทกกระแทกเสียบครับ
อาศัยความแข็งแกร่งเลยครับมารีรูเมต อ่าช่วงปลายยกครับปลายยกนี่โดนมาแล้วสองยกนะครับโรมานี เริ่มจะยืนตัวแข็งกันเลยครับโอ้โหโหปล่อยให้มารีรูเมตครับ อย่าทำอะไรพี่ทำเลยจ้ะ
แม่เดินอัดเดินนวด โอ้โหแล้วดูภาพสุดท้ายครับแม่ น่ารักครับนอกจากสวยแล้วรู้จักวัฒนธรรมกิริยามารยาทอย่างดีครับ ไม่มีในกฎกติกานะครับข้อสุดท้าย ภาพมันฟ้องครับนี่คือ กิริยามารยาทที่อ่อนน้อม ถ่อมตนครับบนเวทีไม่อ่อนแอครับ ดูครับพัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับลากมาเสียบ ตีจนนิ่มเลยครับ
แม่ยืนยอมเลยครับลมมณี ดูครับลูกกระชากโอ้โห เสียบตรงเสียบเฉียงครับมีหมดนะครับ หนึ่งสองสามตามด้วยเข่าครับ โอ้โห แข็งแรงจริงๆครับ
โอ้โหดุจริงๆเลยนะครับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุมวยหญิงของเรานะครับ กรรมการทั้ง สาม ท่านนะครับ ให้คะแนนผมมาแล้วครับ และคะแนนอย่างเป็นทางการ กรรมการทั้ง สาม ท่านให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด
คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์ครับ
And your winner by unanimous decision Blue Corner.
มารีรูเมตครับสาวจากเอสโตเนียเอาชนะคะแนนลมณีวอสันใต้ไปได้ครับ